กราบสวัสดีพี่น้อง พี่น้องปองปายหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ สวัสดี สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมาพบกับสองน้องพี่สาวผู้ไทยคือเก้ามื้อนี้กา อัน น้องทีก็ได้ไปเอาชิ้นงัวเนาะพี่น้องก็เลยมาเฮ็ดอัน จำแจ่วเพียกินเดียวมาเบิ่งนำเดียวเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้น้องทีกำลัง สิปิ้งเนาะกำลังปิ้งอยู่แต่ทันได้สุกเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเด้อปะ นี่เลยพี่น้องกำลังปิ้ง ปิ้งเนาะ ส่วนแม่น้องทีกับอัน เฮ็ดแจ่วเพอยู่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวมากินน้ำเตี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งน้องทีสิฟีนก่อน เด็กคีบกับบ่มีพี่น้องเอ้ยเอาไปปิ้งคีบอ่ะ เพราะว่ามื้ออื่นกับบุญบ้านเฮาเนาะเดี๋ยวน้องทีสิ ถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะบัดบุญกันเนาะว่าเขาเฮ็ดแนวใดแนวใด บุญเดินสี่เนาะพี่น้อง บุญใหญ่เด้อ ควันเด้ กำลังมันๆเนาะมาเด้อมาเด้อมาเกมเดียว มันจวดจวดจัดไปเลย ไปเอาชีสตั้งแต่สาวพี่น้องเออสักก็ได้เพราะว่า หลายคนเนาะเกาพูดผู้ชีนก็พี่น้อง พูดมันก็500,000เนาะ เป็นเงิน อันไทยก็ประมาณ1,000เนาะพี่น้อง น้องที่บ่ได้เอาหมดพูดพี่น้องเงินน้องเงินบ่หลายก็เลยเอาอัน เครื่องพูดเนาะ มันจวดจวด มัน นี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็สุกแล้วเนาะ เดี๋ยวเราสิมาซอย โซนตัวแล้วนะ อีแม่อย่าเฮ็ดอัน เฮ็ดพี่แล้วแม่
เฮ็ดซอยจุ
หลับสีกินเนาะเฮ็ดดิบเนาะ
โอ้ลูกเฮ็ดดิมีเวลาละ
แต่ว่า
น้ำลูกเอาพ่อ
อันน่ะซีนที่เราได้มากอะหลายเติบอยู่เนาะพี่น้อง แม่เพิ่นกำลังซอยเนาะเพิ่นพอซอยแล้วก็ตัวนั้นแล้วเราจะซอยอันตัวสุก ตัวนี้ตามหลัง นี่ น่ากินมากมาก อันนี้ก็คือเพโง่เนาะเพมัน เพนี่ก็สุกแล้วเนาะพี่น้อง มันก็สิแปลงแจ่วเพแล้วก็ สีซอยอันนี้แล้วก็ จำแจ่วเพ มาเด้อมากินน้ำเดียว อีแม่เพิ่นเป็นแม่ครัวเนาะมื้อนี้ นะก็เอ้ยฮะ เดี๋ยวพี่น้องตอนนี้เราก็กำลังสีอัน ซอยซีอันนี้เนาะนี่นะ เดี๋ยวเราจะซอย ซอยเนาะ มาเด้อพี่น้องมากินซีนโง่น้ำเดียว มื้ออื่นกับบุญบ้านเนาะ บุญบ้านน้องที่
ยาวกี่ดื้อ โอ้ โห มังละ
ยังบ่ได้เสิร์ฟน้ำปลาเนาะปีงค่ะ
เชื่อน้อยเนาะ เขาจะมันหอม
เออห้องเองมดมันโบนอยู่กูก็คือว่าบ่ได้เอาไว้อีกมาแล้วนี่
ว้ายตก
อ้าวยัง
ชิมบ่ค่ะ
นี่ได้จำนี่ที่มึงดูนี่นะ
เห็นบ่มันพักอะไรให้มึงเชื่อ
จักยังบ่ได้เอามา
ฮะ เจอเพลง
เจ้าเพ
จำเบิ่งกันเด้อ
ช่ออยู่นอกผู้
ได้เลย
ไปเอากินบัดนี้แล้วเลย
ยัง เข้มกินเข้มเราก็ได้
มึงก็เอาบ่ทีน บ่ มากินเลย จักอันนั้นน่ะจักมันโด่งบ่รู้แม่ นั่นน่ะ
ขออนุญาตแจ้เด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็แล้วแล้วนี่
โกบไปได้เอากระทุงแดงนะโกบไว้ไปเอากิน
เชือกกระตุก
บอกกระตุกไม้พี่
เชือกกระตุกไม้
อยู่นอก
แม่มาชม มีเหลือ
ย่อตอนนี้ออกไปได้กับกระตุกอยู่นอกเนาะนี่ ถูกับแก้วไป มาพี่น้องมากินข้าวน้ำเดียวมาเด้ออีทีทุกคนเด้อ
ฮอดบ่ได้อันนั้นเนาะ
นี่ น่ะแม่เขากำลังกินเนาะ มาพี่น้องเดี๋ยวน้องที่จะกินให้เบิ่งเนาะคำทำบิ บ่ พี่น้อง ซีน จำแจ่วเพียลงไปเลยเนาะ
แน่ในเด้อเฮินโคมาไปคาบแล้วนั่นก็โอ้ย
ยังบ่พอ เอาทีละอัน แซ่บเลย
ไปหาแล้วใกล้เพียวเจ้า
นี่แจ่วเพเนาะ เวลา นอนเพแล้วพี่น้องอันนี้ก็ ปิ้งเนาะ แบบสำลานะพี่น้องเอาซุกแน่บ่ซุกแน่เนาะ เลยแซ่บ
กินแรงบ่แม่
กินอาหารเทงนะพี่น้องอาหารเทงไปฟ้าเอาซีนกะ โดดๆเนาะ แซ่บ จกข้าวเหนียวเข้าไปเลยข้าวเหนียวติ๊บเยอะๆเนาะเท่าไหร่ที่กิน เออเฮาก็พอแล้วแม่ซ้ำ แค่ไปสิ หายเพอ ใช้มือนะพี่น้อง ขอหน่อยใช้มือนะ หมากหาเป็นค่ะ
มากินข้าว แรงอาบน้ำแล้ว
อะไร มาก็จะกินนะ มันแซ่บมากจนเยอะ แซ่บแซ่บเกลือร้าย เกลือร้ายมันไปเป็นตู้ มื้อเช้าเนาะไม่ได้ซื้อผักเสริมมา
ใช่เหรอ
ไปซื้อมัน ข้าวฮ้อนเนาะข้าวฮ้อนกับ อัน ซีนมันจะมอๆกันเนาะกำลังหิวๆอยู่กินกระแซบเนาะ เสียงดับจับๆกะ ธรรมดาเนาะพี่น้อง เพราะมันใช่มันก็ต้องมีเสียงเนาะ
มันบ่มีให้มา เอาวันเท้า
กินแบบนี้เนาะเสียงมันแบบจับๆก็ธรรมดาเนาะพี่น้อง บ้านเฮาบ้านเฮาคือบ้านเฮาเนาะ ฮะ ใช่
กินข้าวแรงสบายฮะ
น่ะพี่น้องนี่ก็ไม่เฮาเนาะ
เข่งมาเด้อก็มีนะ
มันกินอันรีบบ่ได้ก็มากินซุป
คนละขี้ออด เข่งกับมีด
น่ะเอาอันเป็นต้อนมาแล้วเนาะพี่น้อง
ชีนกับบ่ได้
อันนี้นะสิ
แม่โหโก้กินดิบ
เอาเลยนะ ซอย นี่ซอยข้าอันผักข้าวเนาะดิบๆน่ะดิบๆสดๆนี่พี่น้อง
มากินน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย ผมถามให้
บ่ได้ล้าง
ซอย
บุญให้
บ่
เกลือเนาะ
ทาน เอาฮักกันเอาคืน
ซอยกินอันข้าวผัก
ไปทางไป
ถามพี่น้องมาบุญ
ข้าวเนาะ สดๆ กินต่ออีก
เฮ้ยที่
มีครบมันนะมีทั้งโคมีทั้งก้อยมีทั้ง กินพร้อมซอยไปพร้อมเนาะ มันจะแซ่บ
หืม เออ
ข้าวหรือมัน
ข้าวหนาไปทางนี้ผู้ไป โยมไป
โอ้เห็นแล้ว
ได้
อ่ะ โหพี่น้อง เห็นกล้องแล้วโหบ่
มันมาไม่เนี่ย เห็นบ่โทรศัพท์ผู้ฮะ
เลย กินเยอะๆ และเนาะพี่น้อง กินอิ่มแล้วโทมแล้วเนาะเต็มท้องมาเลยพอได้แกไปนอนเอลูเอเลอยู่แล้วเนาะ ผู้นางก็นั่งนอนก็นอนเนาะและน้องทีก็อิ่มเนาะพี่น้องอิ่มคักอิ่มแน่เนาะมื้อนี้แซ่บแซ่บพี่น้อง กินชีสมื้อนี้ก็ ปิ้งแซ่บๆเนาะ และเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้น้องทีเด้อไปแหละบ๊ายบาย